อ่า เราจะมาทำชานมไข่มุกปั่นกันนะคะ เริ่มแรกใช้ผงชานม ใส่ผงชานมสองช้อน คอฟฟี่เมทหน่อยนึง แล้วก็ใส่น้ำร้อนนะคะ แล้วก็คน นมสดพอประมาณนะกะเอา แล้วเราก็ใส่น้ำเชื่อมกระบวยหนึ่งนะคะ น้ำแข็ง ใส่ส่วนผสมลงไป ปั่นได้เลย อันนี้คือไข่มุกนะคะ ไข่มุกที่นี่ต้มเองนะคะ ต้มใหม่ทุกวัน ใส่ไข่มุกเสร็จ ใส่นมลงก้นหน่อยนึง เสร็จแล้วค่ะ ชานมไข่มุก ชานมไข่มุกปั่นนะคะ